มีดอกใหญ่ด้วย แน่พี่น้อง แซบนัวร์ ครัวยายติ๋ม สวัสดีจ้าพี่น้อง ยายติ๋มสิพาพี่น้องมาเก็บเห็ดเฒ่า เห็ดใหญ่จ้า นี่มาเบิ่ง มาใกล้ๆ มาเบิ่ง เห็ดใหญ่นะคะ เห็ดใหญ่
สวย อ๋อ ดอกเห็ด พุ่น ใหญ่กว่าหน้าคนพร้อม ใหญ่กว่าหน้ายายติ๋มอีก ใหญ่คักใหญ่แน่
ขามันส่ำแขนยายติ๋มพี่น้อง
เอาไว้ทำพันธุ์นั่นแหละ
ไป ไปเฮาไปหาเก็บเห็ดต่อ
ไป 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 บ่ทันหมู่แล้ว
ได้ละ ได้ถุงหนึ่งละได้ อันนี้ถุงที่สองได้
โอ้ เก่งขนาดตัวน้อยๆ นี่
ปีนี้ได้แต่เห็ดผึ้ง
เห็ดผึ้งหวาน
เออ ไป เดี๋ยวไม่ทันหมู่เขา พี่น้องเบิ่งแน่ เห็ดอีหยังมาใหญ่แท้ ป๊าดโถ ใหญ่กว่าแขนยายติ๋ม
เลิศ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 
ป๊าด
สวยงาม
เออ แกงดอกเดียวก็อิ่มเด้อ อันนี้เด้อ ป่ะ เฮาไปต่อ
จ้า
พี่น้อง มาจ้า เก็บเห็ดนำยายติ๋ม นี่เด้อ นี่เห็ดเผิ้งหวานสามดอก นั่นดอกหนึ่งจ้า เก็บแล้วนะจ๊ะ อุ้ย ขาใหญ่ขนาดพี่น้อง เห็ดเผิ้งหวาน นี่ โอ้ย เก็บตัดขาบ่ทันพี่น้องเอ้ย โอ้ สองดอกพู้นเด้นี่ ตัดขาบ่ทัน พี่น้อง ขางามงาม สองดอกพี่น้อง จ้า พี่น้อง พอดีคำ พอดีคำเลยเด้นี่ อุ้ย นี่น่ะ โอ้ย โอ้ย ปีนี้เห็ดสะออนจ้ะ นี่ ดอกหนึ่ง พอดีคำพอดีคำกองไว้พี่น้องกองไว้ อุ้ยสะออน อุ้ย มาบ่ <laughs> อันซ้อนอันซ้อน พี่นะ มันกำลังออกกินน้ำปลาหมดนี่พี่น้อง ใช่ละเมื่อกี้นี่เลี้ยวเห็น ดอกหนึ่งอยู่ บ่เห็นละ นั่งลงเห็นปัดยืนขึ้นคือบ่เห็นฮะ นี่พี่น้องสองดอก โอ้ยหัวหัก หัวขาด <laughs> หัวขาดอันนี้ นี่มึงนี่ เฮ้ย ตัดบ่ทันพี่น้องเอ้ย นี่ดอกหนึ่งงามงามดอกพี่น้อง ดุยนี่ สวยมากเลยค่ะ ปาด มึงในพี่น้อง
เฮ็ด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 
เฮ็ดทั้งเบิดเลยบ่นี่
ปลา
ปาดพุดะ
โอ้ยคนถ่ายรูปถ่ายวิดีโอตามกัน
หนึ่ง
คุณเฮ็ด
เฮ็ด
ดอกเห็ด
โอ้
ไปแน่คุณพี่ ให้น้องไปหน่อย
จะเหยียบจะเหยียบ
บ่เหยียบบ่เหยียบบ่เหยียบใส่ละใส่ละ
นี่พี่มานี่พี่หันมาทางนี้
อ้าวพูดได้พี่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนี่อันนี้เฮ็ดแม่มดอันนี้แม่มดแม่มดนี่
ขอชอบแม่มด
เอาเลยเอาเลยพี่นะป๊าดสีดอกห้าดอกโอ้ พี่น้องปูดน้องน้อง เฮ็ดแม่มดป๊าด
ยูทูบเบอร์ยูทูบเบอร์
อุ้ยบางทีพี่น้องคุณนะป๊าด สี่ดอกได้มองนี่ อันนี้สามดอกจ้า ป๊าดโหโห
ยังไม่เก็บไอ้ดอก
ให้เก็บไหมนี่ เก็บตัวเนาะ
เก็บเลยเก็บเลย
ป๊าดบางนี่ เก็บกองไว้เนาะ เตะหัวกุดหัวขาดเบิดพี่น้องเอ้ยนี่ ปาดอ่อนซอน เนี่ยดูสิคะเนี่ย สวยมากเลย เผื่อปาด ปีนี้เฮ็ดหลายเด้อพี่น้อง
เป็นยังไงโมเมนต์ที่เห็นแบบนี้หนู้ก็
อุ ย
เก็บเลยเก็บเลยเก็บกองเลย
เก็บกองเลยบ่
เก็บกองเลยอยากเฮ็ดหยังก็เฮ็ดเลย
ผู้บังแน่พี่น้องผู้
อยากสวดลวด
จำนงเก็บอยู่ผู้
เอาเลยเอาเลย
ยันบ่ได้
เดี๋ยวตอนล่างหนูจะสมน้ำหนาเอาเลย
แม่นเบิดเลยพุ่นน่ะ หัวเข่าหัวเข่าหัวเข่า อย่าเตงจำนงหัวเข่าน่ะ
พี่ติ๋มลืมหนาวลืมเปียก
หัวเข่าอย่าเต็งอย่าเต็ง พุ่นน่ะอันนั้นก็ยูทูบเบอร์เด้อพี่น้อง น้องพีเอ็ม
ปาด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 พี่น้อง
เห็นไหมเนี่ย
ดูหน้าหน่อยดูหน้าคนด้วย
ดูหน้าคนด้วยใช่ไหม
ไม่ได้ออกงานสักที
มวนบอ
มวนแห้งมีความสุขอย่างไรเลย
ใส่ของจำนงหามาเบิ่งดู
นี่นี่นี่ เก็บวูพุ่นกองไว้พุ่นก็มีสวดลวด
ใส่ดอกไงนะย่องเบิ่งดู ว้าว ว้าว ดีใจไหม
ดีใจยังแห้งขอบคุณที่พามา
ไม่มาวันนี้มันจะแก่นะ
แม่น มื้ออื่นมาอีก
เนาะ จ้า นี่ปาดมึงในกล่องนี่พี่น้อง เนี่ย ซ้ำนี่พอดีกินเด้นี่
เนาะเนาะนี่อุ้ยนี่อันนั้น เบิ่งนาฬิกาเด้อ
ตั้งแล้วอันบ่ มึงในพี่น้อง
โชเฟอร์มีหน้าที่ขับอย่างเดียวเอิ้นเอาเด้อ
<laughs> อิ้ว โอ้ยอ่อนซอน นี่จุ่มหนึ่งนี่ จุ่มหนึ่งนะคะนี่โอ้ย เห็ดเพิ่งหวานนะคะ
เสียงยูทูบเบอร์อู้อู้อู้
<laughs> อ่อนซ้อนเนาะ เฮ้ย นี่ดอกหนึ่งพี่น้อง เอ้ยนี่ จ้า แขกเอ้ยคิดฮอดเด้อแขกเด้อ กลับมาเร็วๆเด้อ พี่เก็บเบิดปลาเลยเด้อแขกเอ้ย <laughs> นี่ดอกหนึ่งพี่น้อง
คิดฮอดอยู่เด้อเห็นว่าก็ได้
ปลาใส่เป๋าเฮา เดี๋ยวปลาสิออกเฮาจังตัดขาเทื่อเดียวจ้า ยายติ๋มได้ซ้ำนี่ มัวแต่ถ่ายคลิปพี่น้องเอ้ย บ่ได้เก็บ <laughs> นี่พี่น้องอีกดอกหนึง พอแล้วโอ้ยอ่อนซอนจ้า ปีนี้เฮ็ดเผิงหลายเด้อพี่น้องเด้อ โอ้ย เมื่อย เมื่อยแต่ม่วนนะคะ ดอกหนึ่ง สองดอก กับแม่เพิ่นกับลูกเพิ่น นี่ปาด น่ะพี่น้อง ผู้เห็นบ่ อิ้ว ม่วน มันอยู่นำป่าหมอดก็มีเด้อพี่น้องเอ้ย ปู อิ้ว ปีนี้ยายติ๋มได้เก็บเห็ดเยอะแล้วนะคะ ดีใจที่สุดเลยค่ะ ออกนำป่าหมอดแบบนี้พี่น้อง ป๊าด นี่ดอกหนึ่งพี่น้อง หักดังกุ้ยโลด <laughs> อิ้ว อ่ะ กองไว้ เอาดอกนี้ก่อน มองแน่ บ่แก่เด้อ อันนี้ก็ได้ ป๊าด จำนง ดูสิเนี่ย <laughs> อิ้ว ม่วน สะออนเนาะ หลายคักอีหลีนี่ นี่ไงดอกหนึ่งนี่ ปาดพุ่นน่ะ กระรอกกินบ่นี่ เอาได้ เมื่อย หางม่วน <laughs> ปุ๊ ดอกหนึ่งไปเอากันเด้อ ปุ๊ ปากในเด้อทางนั้นนะ โอ้ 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 ตาย สามดอกพุ่นน่ะ พุ นี่ดอกหนึ่ง พุ สองดอก เอาแม่นั่น พี่น้องแม่ ว้าย อ้าย
ไปเก็บเห็ดมากำลังพอ
เนาะ นี่นะพี่น้อง โอ้ย ปีหน้ามันสิบ่ออกหลายเด้บัดนี้ ออกแต่มันสิบ่ออกหลายคือปีนี้ มันสิบาปีออกพี่ว่า เอ้ย นี่ดอกหนึ่งนี่ งามๆ นี่ โอ้ยเนาะพี่น้องเอ้ย ย่างบ่เห็นเห็ด เตะเห็ดหัวกุดหัวขาดเบิด โอ้ยเนาะ อีตนเด้ เก็บหลายๆ บัดเอาเมือละบัดนี้บ่มีปัญญาล้างว่าติ <laughs> อิ้ว อันนี้ก็ว่าซอย พี่น้อง เก็บมาแล้วก็มากองไว้นี่ ตรงนี้ โอ้ย ซอน
ถ้าเบิ่งเด้อ คนเก็บกองไว้สิหลงกองเห็ดเด้อบัดนี้
เนาะ
เออ เอาเก็บเอา
<laughs> ฟ้อนดู ฟ้อนดู เอ้ย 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 ป่านี่เห็ดหลายแท้น้อ
ม่วนเนาะพี่เนาะ
ม่วน เอ้ย ออนซอน เนี่ย ดอกซ้ำนี่พอดีแกงเลยพี่น้อง ผ่าครึ่ง ผ่าครึ่งเลยเด้นี่ ซ้ำนี่ นี่แม่นเบิดเลยผู้
แม่นเบิด ผู้ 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 เสียหนูนี่ นั่นหนูบอกว่าอย่าเพิ่งตัดขา
โอ้ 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 ลงหม้อ ลงหม้อ ลงหม้อ
เบิ่งพี่ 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 เปล่าหลาย ขี้คร้านถือถุง พี่ พี่ มึงหยิบอันนั้น
มึงไง ป๊าด
เต็มเลยนะ เออ
โอ้ย เฮ็ดได้สิลงไปเอาได้สิบ่พลาด
เดี๋ยวหนูเอาให้ เอาถุงผู้ใดก็ได้มาใส่
พี่น้อง พี่น้อง โอ้ย ออนซอน
ถุงผู้ใดนี่หนูใส่หม้อหมดเลยเด้อ
ใส่โลดของพี่นั่นแหละ ป๊าด ออนซอนเด้
เวลาเฮาจะนั้น ตัดเก็บให้
ป๊าด ดอกนี้มันไผเหยียบ บ่โตกับพี่เด้อนี่
โอ้ย บางเทื่อหมามันแล่นขึ้นมา มันบ่แม่นแต่เฮาเด้ คนเด็กน้อยมันแล่นเล่น
ไม่ วันนั้นน่ะเรามาน่ะ
เด็กด้วย
คนเด็กน้อยมันเหยียบเต็มอยู่
โอ้ย หัวลุกหัวหล่นก็มี
เคยเห็นในหนังบ่
โอ้ย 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 ไหล ไหล
ผู้หนึ่งเก็บกองไว้ ผู้หนึ่งนำเก็บเอา
เอาโลด เก็บ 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 เห็นกองได้เก็บเด้อ เดี๋ยวมันสิลืม
มึงแน่พี่น้อง
บ่จังใดเฮา
เก็บกองไว้
อยู่แล้ว
เพีย
พี่อัน พี่เฮ็ดได้ส่ำใดก็แค่นั้นล่ะ
ปาด
เก็บเอาเลย
พี่น้อง
เก็บเอาเลย กองใดเห็นก็เก็บเอา ของหนูบ่เอาไม้
อุ้ย พุ่นน่ะ โอ้ย หัวหลุดหัวโหลกเบิด โอ้ย น่ะพี่น้อง เนี่ย มึงเนี่ย แม่พี่น้อง เก็บกองไว้
ตรงนี้ไม่ลืมหรอกยาย
ฮะ
น่ะกองนึงนะมัดนะ
ไม่ แต่เธอมองดิ มันหลายกองอ่ะ
เด้ แต่หม่องนี่ไปหัน
สอนเนาะพี่น้องเนาะ เอ้ย นี่ จำนงได้ดอกใหญ่เลยค่ะ ป๊าด ได้น่ะ
มันเฒ่าแต่มันก็น่ารัก
เออ
น่ารักเหมือนคนเฒ่านี่แหละ
เอาไปลาบดอกอันนั้นน่ะ แซ่บ ใส่ ป๊าด
เฒ่าแล้วนะ เฒ่าเหมือนคนเก็บนี่แหละ
<laughs> อุ้ย เบิ่งเอารูปก่อนจักรูป ยิ้ม <laughs> ม่วนเนาะ
ม่วนๆ เอาบ่ เอา
เอาโลด เอาโลด บ่ พี่บ่เอา ตั้งอยู่ผู้เดียวกกมกอยู่ เนี่ย โอ้ย โอ้ย ดอกงามขนาดเลย สอน อุ้ย บ่มีปัญญาเก็บ บ่มีปัญญาล้างละเด้อ อันนี้นะ <laughs> หลายปานนี่พี่น้องมึงนี่ อุ้ย ถุงเห็ดพี่น้อง เอ้ย จักถุงหั่น หนึ่ง สี่ ห้าถุง อิ้ว นี่พี่น้อง ปาด <laughs> อุ้ย พุ่นน่ะ เพิ่นเห็นเห็ดเบิ่งแน่พี่น้อง
กรี๊ดป่าแตก โอ๊ย สวยมาก
หน้าทางหน้าอีกดอกหนึ่งนะ เงยขึ้น เออ งามงามดอกนะ โอ้ย นี่ไง นี่ดอกหนึ่งนี่ โอ้ มันมาลี้ตรงนี้นี่เอง อ๋อ ตรงนี้มันดอกใหญ่ได้นี่ นี่พี่น้อง งามงาม กระรอกกินขา คนละสองถุง ปาด ล้างแล้วละพี่น้อง ตัดแล้วก็ต้มเลยจ้าบัดนี้ ต้มแล้วก็ใส่ช่องแข็งไว้ ได้หลายขนาดเลยเว้ย ออนซอนเนาะ มากันจุ่มๆ แบบนี้แล้วนี่
พอดี 5 ทุ่มเลย
เดี๋ยวมันบ่ขาว ตัดโดนเดี๋ยวมันบ่ขาว
เอาใส่ถุงนี้แล้วค่อยใส่